บ่อย
เอาสิเว้านิทานเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน
เอาลายแค้นถา ลายแค้นม่วนๆนะครับก่อนฟังนิทานนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับได้ฟังนิทานเรื่อง แมงวันกับแมงวีไปแล้วนะครับ มื้อนี้สิมา ลำ มาเว้านิทานในท้องเรื่อง
ลำอะไรเนี่ย
เอาลำกันได้อ่ะ สิลำเว้านิทานเรื่องเอา
ลำก่อนเลย
เอาลำก่อน โอ้คือว่านี่
เบย ไม่ไม่แก้มเจ้าไม่ไม่ พวกผู้สาวเพิ่นใส่หลอกล่อสายตา
โอ้คือตัวนี้
เลยพอเขาขึ้นมาโตกะซื้อบ่ปากอันนี้เห็นหอดเห็นหน้าเกินมานายไทย อยากมีเงินเด้โตจากให้เราเฮือขึ้นอีกส่งดีๆกันอีกให้เลี้ยวเห็นใต้ห้อง เดี๋ยวเบิ่งหูจอปองกระนำปานเจีย ว่าเป็นลองน้ำเสียที่แล้วลองดาก
เอายืนซะยืน
อยู่แถวมหาลัย
<laughs>
ไผก็ว่าไผคักไผเลิศงามหลาย ตากะใส่บิ๊กอายปัดแก้มแดงโหนโหน นมกะสีซิลิโคนให้มันกลมมันใหญ่ ส่วนว่าดังนี่กะใส่ให้มันโด่งคือกัน ส่วนว่า ยังก่อน ลืมก่อน ส่วนว่าฟันมันก็เอาเหล็กมาครอบจะมันอีพีปอบเล่าโลดเล่างาม เออไป อีกละขี้ข้านอูบ่ต้องอูแม่มันละเนาะ
เอายาวจะมาก็รู้เหนียว
ตาขี้ข้านลูกไปเรียน ไป เป็นก่อนล่ำจาก หมอลำ เพชรหน้าหมากนะครับจากมมส
เราเห็นน้ำหมาก
นะครับ
เท่าตัวนี้แม่เห็นน้ำหมากไหม
จำได้เมื่อไหร่นะครับโอซาฟัง บ่แม่นบ่ว่าเด้อนายฟังเด้อเจ้าคนไทยยุคใหม่ตกสมัยโซมือขีดคิ้วเขียนตาไต้วางขามา
โอ้ลูกพ่อใครรับเป็นมาตอนนี้
ขอเงินแม่ว่าไปเฮ็ดรายงานน่าสงสารเพิ่นก็หาเงินให้ ย่ำมันใส่ เออ ลืมก่อน
เอาตัวให้ตัวเป้ามาล้ำรองให้มันเหนียวเปลี่ยนกัน
เอาผมว่าเดี๋ยวนี้ มาเด้อนายฟังเด้อ
จริงจริง
คนไทยยุคใหม่ที่ตกสมัยสมือที่เขียนตา ได้มาหามาบ่เขียนมาแม่ขอเงินแม่ว่าไปเฮ็ดรายงานน่าสงสารแต่ผู้หาเงินล้านเบิ่งเพิ่นใส่กระป่านมีลงพิมพ์ซื้อไปกินไปท่าอวดผู้บ่าวใดยินข่าวว่าแม่ความ
เอาหันยืนนี่จับได้ยืนยืนยืนนะเออ
คำเบา
มันจะได้โชว์
ไปเป็นครูก็เป็นแห่งเป็นกากินสุรากับปานน้ำหมูแก้วในทงเพิ่นสะแตกเราเขาไงเป็นสาวนมเฮาบักกักจักแต่มักแต่ผู้สอนนำสายก็จักและจักนายอีพีหนึ่งละแก้วใหญ่มาแน่ก็อยากเรียนมหาลัยกะเลยไปนำพวกนำหมู่เขาเป็นผู้ปานเป็นผัวเมียซื้อเราเบียร์บัดยามขอเงินแม่ กินตั้งแต่อาหารให้สู้พี่ซบโบโบกัญชารีบสติก บักพริกยอมผมสีแดงลงสีแสงลืมหอดบ้านอยู่เบาน้ำมูเบาภาษากลางอย่างน้ำทางป่านยางประกวดหนึ่งเข้าใส่หวดคอยกินบ่เป็น คอยกินบ่ได้โทรศัพท์เพิ่นก็ใส่รุ่นให้ม่ไอฟอกไอโฟนบ่ทันโดนเพิ่นก็จกมาเคลียร์ว่าบ่เสียก็พากันซ้อมเอาหอดวันเสาร์นอนเพียนก็บ่ตื่นยามกลางคืนกลางเดือนกลางเดือนหาเงินน้ำบาเลิกเรียนมาเหงื่อไหลไข่ย้อยมันก็หน่วยโตมันทุกดูมาเรียนดูปีเพิ่นเซี่ยวสีแต่กันแต่กันเพิ่นเซี่ยวสีแต่กันสีหน้านวลคนกวนของนักเลงบาน
โอ ไปเลย คุ้ยเข้าใจปะคุ้ย สอยนะสอยนะสอยหวานนะสอยแบบธรรมะธรรมโมเด้อ
ซอยยังไงซอยประจา
ซอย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 
บ่เป็นเนี่ย
เมื่อกี้นี้มีแต่ผู้สาวนมห่าวๆอยู่
<laughs> เอาสอยแบบธรรมะเนี่ยเลย
ผมลำไหนแต่ลำเพื่อนครับ
เอาลำเพิ่นกันด้วยเอา
เอาลำเพลินลำเพลินลำเพลินเนาะมา
โอ
ก่อนประจำห้อง
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว